Nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. Nobody, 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 nobody.
พี่เสื้อลาย พี่ลายเสือไปกันหมดทุกลายเลย นี่มันร้านกาแฟชัดๆไม่สั่งกินสักแก้ว เกลือ ที่นี่ไม่ใช่เวทีโชว์นะ ที่จะลุกแล้วไปได้เลย
ฉันว่าที่เขาไปเพราะพวกเราเต้นนี่แหละ
ไม่จริงอ่ะ เครียด ถ้ารู้อย่างนี้นะ ทีหลังจะไม่เต้นแล้วเพลงเนี้ย
อย่าเต้นเลย
โชกุน โชกุน น้ำอ่ะ
ขอบใจนะ
นี่ ยังเคลียร์กับพ่อไม่ได้อีกเหรอ
สงสัยอ่ะฉัน คงต้องเลิกเป็นดีเจแล้วล่ะ
ทำไมถึงอยากจะเป็นดีเจขนาดนั้นเลยล่ะ
เหตุผลมันคงไม่สำคัญหรอก เพราะยังไงอ่ะ ป๊าก็ไม่เคยเข้าใจอยู่ดี ป๊าเราอ่ะไม่เหมือนพ่อเธอนะ ถ้าเหมือนพ่อเธอ คงคุยง่ายไปแล้ว
ใช่ไม่เหมือนหรอกพ่อฉันเนี่ยนะเจ้าชู้สะบัดเลยคาสโนว่าชิดซ้ายรอนหวนชิดขวา รู้ไหมว่ากิ๊กคนล่าสุดของเขาเนี่ยนะอายุน้อยกว่าฉันซะอีก ฉันอะรับไม่ได้เลยก็เลยออกจากบ้าน มาเปิดร้านกาแฟเลี้ยงตัวเองนี่ไง แต่รู้อะไรไหม ถึงแม้ว่าพ่อฉันจะเป็นยังไงเนี่ยนะฉันก็เชื่อ ว่าเขารักฉันเสมอ ป้าของนายก็คงเหมือนกันนั่นแหละ ถ้านายลองเปิดใจคุยกับเขาดูเนี่ยนะ มันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
ขอบใจนะยูกิ
เปลี่ยนเป็น กาแฟสักถ้วยได้ไหม
งั้นเอากาแฟมาแก้วหนึ่งแล้วสมชายเอาอะไรเปล่า
มันไม่ใช่หน้าที่ผม
ปล่อยเขาไปเถอะเนี่ยปล่อยเขาไป งั้นเอามาสองแก้วแล้วกัน
รอสักครู่นะคะ กาแฟสองแก้วสาวๆ
จัดให้จ้า
ง่วงจังเลยเว้ยไม่อยากจับไอ้โจรโรคจิตได้สักทีเนี่ย
นั่นดิช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปตอบแฟนๆใน Facebook เลยว่ะ เดี๋ยวจะโดนเปลี่ยนสถานะจากถูกไลค์เป็นถูกลืม
แหละ ทำหนึ่งอาจจะมีคนจำได้อย่างนั้นน่ะเพราะซุปตา เอ้ย นี่ ออกไป จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย เป็นอะไร
ก็เสียงหมาหอนน่ะกลัวกลัว
เจอ
พี่แอดดึกดึกป่านนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาเช็ดกระจก
เช็ดกระจกเวลานี้
พี่แล้วเสียงหมาหอนที่ไหนครับ
อ๋อ วิทยุผมเองผมชอบฟังละครผีตอนดึก
โอ้ เห็นไหมบอกแล้วผีเผลออะไรไม่มีหรอก
อย่า อย่าพูดอย่างนั้นผมไม่อยากจะเล่า
มีอะไรอ่ะพี่
ตึกเนี่ยเคยมีคนตาย
มีคนตาย ตาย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 ที่ไหน
ยืนตรงที่เขาผูกคอตายยังไม่รู้กันอีก
เสียงหมาหอนที่ไหนอะพี่
ขนาดปิดสวิตช์แล้วยังจะ on air อีกแล้วเนี่ย เฮี้ยนจริงๆเลย
ใครจะอยู่ก็อยู่นะไม่อยู่แล้วเว้ยเฮ้ยไอ้กี้มาด้วย